ช่วงเฮียซ้ง ตีตาย เฮียซ้ง ตีตายวันนี้ครับเราอยู่กันที่ร้าน RYU HO นี่เองป๊าป๊าวันนี้เนี่ยเนื่องจากว่ามีแฟนคลับเนี่ยคอมเมนต์มาใน Facebook ค่อนข้างเยอะว่าช่วงนี้เนี่ยโปรโมชั่นนิกเนี่ยมีอะไรเด็ดบ้าง
โอ้โหนี่คุณ
นิกก็เลยต้องมาจัดให้เขาหน่อยนึง
มาถ่ายทีวียกกองมาขนาดนี้
ทำไมอ่ะ
ถ้าโปรนี่ไม่ได้ดีกว่าเก่าเนี่ยป้าไม่รีวิวให้นะไม่ RYU HO เนี่ย
อันเก่าว่าเยอะแล้วใช่ไหมโอ้โหอันนี้บอกเลยเยอะกว่าเก่า
เออ
ถ้าไม่งั้นอ่ะไม่กล้าชวนป๊ามาที่นี่หรอก
เออเออเข้าไปเลย
เออ
RYU HO วันนี้มีอะไรรีวิวมากมาย
ใช่ปะ
ไปเลยครับ RYU HO พระรามสอง
ไปฮะ เย้
เย้
และตอนนี้ครับเราเข้ามาอยู่ในร้านของ RYU HO พระรามสองเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ
ร้านคุณนี่อยู่ติดกับถนนพระรามสองเลยนะ
ถ้าสังเกตง่ายๆก็คือว่าร้านของนิกเนี่ยอยู่ติดกับเล่งหงพระรามสองนั่นเอง
ใช่อยู่ข้างหน้าเลยนะครับ
วันนี้เนี่ยที่อยากจะมาแนะนำเลยตัวแรกของเราในวันนี้เนี่ยแซลมอนปาร์ตี้ครับผมปกติ
ชื่อว่า
หนึ่งพันหกร้อยหกสิบหก บาท
อ่าฮะ
เหลือเพียงแค่หกร้อยเก้าสิบเก้า แล้วไม่พอนะหกร้อยเก้าเก้าเนี่ยแถมน้ำจิ้มอีก Four Season
โอ้โหคุณขายได้ยังไงคุณขายขนาดนี้นี่ลูกค้าจะต้องแบบโอ้โหมาถล่มทลายเลยร้านคุณ
โอ้ก็ถึงบอกไงอากงอาม่าเดี๋ยวนี้ก็กินปลาดิบลองชิมดูป๊าป๊าลองกินดูลองชิมดูก่อนนะลองชิมดูลองชิม
ชอบ อ่ะลองดูหน่อย แต่จุดหนึ่งก็คือจุดขายของเขาคือใช้ปลาแซลมอนที่แบบส่งมาจากญี่ปุ่นเลย
ใช่ ใช่
แล้วก็มาขายในราคาแบบนี้
ใช่
ไอ้ยาอย่างที่บอกว่าดูเส้นมันเส้นนี้จะเห็นชัดเจนสวยงามเลยนะ
ใช่ถูกต้องและที่สำคัญมากกว่านั้นนะป๊าถ้าสมมติคุณอยู่บ้านสั่งผ่านไลน์แอดได้แอด RYU HO ได้ราคานี้เลยหกเก้าเก้าแถมไปเลยกับสี่นี่ Four Season
สั่งเดี๋ยวนี้เลยเอาไปเมนูต่อไป
ไป ข้ามดีกว่าเนาะเมนูต่อไปเป็น RYU HO Special ซาชิมิครับผม
ราคาเท่าไหร่
หนึ่งหนึ่งแปดแปดเท่านั้น
หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบแปด บาทได้ของพรีเมียมขนาดนี้
นี่หนีบให้คุณพ่อกินก่อนเลย
หนีบมันเลย
ชูโทโร่ครับป๊าป๊า
โอ้ยของชอบเล
ใช่ในนี้เนี่ยก็จะมีตั้งแต่ชูโทโร่มีอากามิฮามาจิมาไดนะฮะแล้วก็กุ้งหวานรวมถึงแซลมอนและปลาหมึกยักษ์และปิดท้ายด้วยไข่ฮิกุระ
ย อืม อืม
เป็นไง
ความหอมความสดแล้วก็ความมันของชูโทโร่แหลมเลย
โอ้ มันใช่ไหม
โอ้ยช
เออี
ใครที่ชอบของพรีเมียมอันนี้ผมแนะนำเลยนะอย่าได้พลาดเด็ดขาด
ต่อกันเลยป้าเมนูต่อไปเป็นโอยาโกะด้งบอกเลยนะว่าตั้งแต่เราทำโปรโมชั่นตัวด้งอย่างโอยาโกะด้งเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ราคา
ครับ
หนึ่งร้อยสามสิบเก้า บาทลดเหลือ แปดสิบเก้า บาท
ครับไปบ้าง
จริงๆแล้วเนี่ยมันคือไก่นี่แหละแต่ว่าเขาเอาไก่เนี่ยมาทำกับไข่ในรูปแบบนี้ที่เราเคยเห็นก็คือมันจะเป็นพวกบูตะไงที่มันจะเป็นทงคัตสึด้งอะไรอย่างเงี้ยพวกนี้คือทำคล้ายกันแต่ว่าอันนี้เราใช้วัตถุดิบเป็นไก่ไม่ใช่หมูนั่นเอง
อืมอืม รสชาตินี่ถูกใจป้ามาก
โหเด็ดเลยด้งเนี่ยนะเรากินไปเสร็จเราอาจจะแบบฝืดคอไง
อืม
อยู่บ้านเราแถมนี่ไปให้ด้วยซุปมิโซะ เบรกนี้ปิดท้ายด้วยอันนี้เลยนะฮะ อูนางิโรนั่นเอง ไส้ในนี้มีอะไรบ้างนะครับ ก็จะมีชีสนะครับ แล้วก็จะมีผักเนาะ แล้วก็จะมีปูอัดกับแซลมอนนั่นเอง และด้านบนครับเขา top ด้วยอูนางิหรือว่าตัวปลาไหลนั่นเองครับผม
มันลงตัวตรงที่ว่าตัวปลาไหลเนี่ยหรืออูนางิเนี่ยหมักมาละแต่ตรงที่ด้านในที่เราเอาส่วนต่างๆใส่เข้าไปเนี่ยมันทำให้อร่อยมากขึ้น
อืม อืม
แต่เดี๋ยวเราพักกันสักครู่ครับช่วงหน้าเรามาดูว่าถ้ามาที่ร้านแห่งนี้ต้องสั่งเมนูอะไรมากินไม่งั้นเฮียซ้งตีตา
อืม ตีตาย
ยเจอกันช่วงหน้าครับกลับเข้าสู่ช่วงที่สองของเฮียซ้งตีตายนะครับวันนี้เราแนะนำร้านนี้เลย RYU HO พระรามสองนะครับ
ใช่แล้วครับ
ร้านนี้นะครับเป็นร้านที่นิกเนี่ยเขาเปิดกับพี่ๆเขาร้านตั้งอยู่ด้านหน้าของภัตตาคารเล่งของพระรามสองนั่นเองนะครับผม
ใช่แล้วล่ะฮะ
และที่สำคัญครับเมนูที่คุณสั่งให้ผมกินข้างหน้าเนี่ยมันเป็นเมนูอะไรคุณสั่งอะไรมาทีหนึ่งตั้งสองชุดอย่างเงี้ย
อันนี้นะฮะ ชื่อว่ามากุโระเซตคือคือทูน่าเนี่ยเกรดแรกก็จะมีเป็นโอโทโร่ในส่วนของท้องชูโทโร่เนี่ยก็จะถัดขึ้นมาหน่อยจากตัวท้องจะมีมันแบบไม่เยอะมาก
มีอะไรบ้างมันมีอะไรบ้างบ้าง อ่า ครับ อ่าฮะ
แต่ส่วนอากามิเนี่ยสำหรับคนที่ไม่ชอบทานมันเลย
อ่า
อันนี้คือเนื้อแดง ทุกอันนี้เราราดซอสมาในระดับหนึ่งแล้ว แต่ถ้าคุณอยากจิ้มเพิ่มก็จิ้มได้ ถ้าคุณสั่งมากุโระเซตหนึ่งเซตตอนนี้เราแถมให้ฟรีอีกหนึ่งเซตไปเลย
ครับ นอกจากใจถึงแล้วขอโทษนั่งห่างๆผมหน่อย
ทำไมอ่ะ
หน้าคุณใหญ่เกินละ
โอ้โห
จัดให้หนึ่งแถมหนึ่งเลยนะ
คือหน้าเบียดเลยตอนเนี้ย
เบียดผมมากเลย
เจ็ดร้อยสี่สิบบาทคุ้มเลย
คุ้มมากเลยดูสิโอ้โทโร่ ชอบมากเลย คุ้มมาก
คุ้มมากใครเป็นสาวกมากุโระทูน่า
อืม
ต้องมา
จริงๆแล้วเขาบอกว่าจะต้องกินตั้งแต่สีอ่อนไปยันสีเข้มใช่ไหม
อ่า
อร่อยมากบอกท่านผู้ชมเลยนะครับว่าถ้ามาที่ร้าน RYU HO พระรามสองต้องสั่งเมนูเซ็ตมากุโระเซ็ตมากินให้ได้
ครับ
ไม่งั้นเฮียซ้งตีตาย
ตีตาย
เพราะว่านี่เขาจัดไว้เนี่ยนะครับในราคาที่พิเศษมากเจ็ดร้อยสี่สิบบาทหนึ่งแถมหนึ่งสั่งเลย
ใช่ ปิดท้ายด้วยเมนูนี้เลยครับกับบูตะสุกี้นั่นเองนะฮะป๊า
ก็คือสุกี้หมูมีไข่มาจะใส่ไข่เข้าไปก็ได้
หรือว่าจะเอาจิ้มก็ได้ชอบแบบไหนก็ได้หมดเลย
ไอ้นี่คือสูตรโบราณมันต้องเป็นสูตรน้ำซีอิ๊วแบบนี้
อืมอืม
ลักษณะแบบนี้คือ original
มันต้องแบบนี้แหละ
ชอบมากๆเลย
แล้วต้องมีเครื่องครบนะผักเผือกอะไรต้องครบแบบนี้
ครับผม
ก่อนจะจากกันไปป๊าป๊านิกเนี่ยมีโปรโมชั่นของร้าน RYU HO พระรามสองเนี่ยมาฝากให้กับท่านผู้ชมด้วย
อะไร อะไรบอกไปเลยเด็ดๆครับผมอยากซื้อทางออนไลน์ซื้อยังไงนี่
โปรหนึ่งแถมหนึ่งนี่ก็ยังมีอยู่นะป๊า ง่ายๆเลยป๊าป๊าก็มีตั้งแต่ ไลน์ แอด แอป ไลน์ แมน Robinhood หรือ Grab ในนี้คือสั่งได้หมดเลยฝากไว้ด้วยนะครับ
อืม ครับผมและช่วงเฮียซ้งตีตายวันนี้ครับต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีครับนี่ครับก๊าซหุงต้มพีทีครับไฟแรงเต็ม
ครับ
max นะครับผ ม
ใช่แล้วที่มาสนับสนุนมื้ออาหารอร่อยๆแบบนี้ทุกสัปดาห์เลยนะครับ
ครับผม
อิ่มอร่อยขนาดนี้ครับวันนี้ต้องขอมอบขิงผงสำเร็จรูปตราบ้านสมุนไพรน้ำขิงเฮียซ้งตีตาย หาซื้อได้ที่ Big C Max Value ซี เจ Express แล้วก็ Super Market ชั้นนำทั่วประเทศไทยนะครับ ซื้อดื่มเองเนี่ยก็ได้สุขภาพดีนะครับ ซื้อถวายเป็นน้ำปานะเนี่ยก็ยังได้บุญอีกด้วยฝากเอาไว้ด้วยนะครับกับขิงผงสำเร็จรูปตราบ้านสมุนไพรครับ
และแน่นอนอร่อยจริงๆอย่างนี้เราต้องมอบป้ายนี้เลยร้านนี้ต้องชิมไม่งั้นเฮียซ้งตีตายให้กับร้าน
ตีตาย
RYU HO พระรามสองเลยครับ
อุ้ยขอบคุณมากเลยครับอยากได้ป้ายนี้มานานแล้วครับ
โอ้เอาไปรวยเลยเอาไปรวยเลย
โอ้ยขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ อาหารญี่ปุ่นเกรดพรีเมียม ราคาสัมผัสได้แถมจัดโปรโมชั่นกระจายขนาดนี้ ทางรายการก็ต้องขอมอบชาตามือ ให้ทางร้านไปดื่มให้ชื่นใจกันไปเลยครับ ใครที่อยู่แถวพระรามสองแนะนำร้านนี้เลยต้องมาชิมไม่งั้นเฮียซ้งตีตาย